ข้อห้ามความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นการสรุปข้อห้ามความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ห้ามมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ใดใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ได้รับจากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อการออกเสียงลงคะแนน หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด20ปี 2. ห้ามมิให้ผู้ใดจงใจทำเครื่องหมายโดยวิธีใดไว้ที่บัตรเลือกตั้ง นอกจากเครื่องหมายที่ลงคะแนนหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด10ปี 3. ในระหว่างการออกเสียงลงคะแนนห้ามมิให้ผู้ใดใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง เพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุก ไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 4. ห้ามมิให้ผู้ใด นำบัตรเลือกตั้งใส่ในหีบบัตรเลือกตั้ง โดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือกระทำการใดในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อแสดงว่ามีผู้มาแสดงตนเพื่อออกเสียงลงคะแนน โดยผิดไปจากความจริง หรือกระทำการอันเป็นเหตุให้มีบัตรเลือกตั้งเพิ่มขึ้นจากความจริง หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด20ปี 5. ห้ามมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนแล้ว แสดงต่อผู้อื่นเพื่อให้ผู้อื่นทราบว่าตนได้ลงคะแนนเลือกหรือลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 6. ผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิด ในเขตเลือกตั้งในระหว่างเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง 1 วันจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 7. ผู้ใดเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้เล่น มีกำหนด10ปีและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้จัดให้มีการเล่นถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำของผู้สมัคร ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครนั้น ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อห้ามความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่นำมาแนะนำให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายกอาคารศาลากลางจังหวัดนครนายกหลังเดิมชั้น 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ